สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุภูสุคนมื้อนี้มาพบพ้อกับพวกเฮาคือเก่าครับ ทีมงานอีสานไลฟ์สไตล์
รอบ่รอบ่เขารอบ่
บ่รอปานใดตามความจริงแต่ว่าอันนี้อีหยังนี่โอ้คือเขียวงามแต่ว่าพี่น้องมื้อนี้ไอ้สอคือเก่าครับ ได้เมนูหยังอ้ายเอาตอบใช่ไหม
แกงเห็ดละโงก
มกมกปลามกปลา
หมกปลาครับพี่น้องหมกขี้ปลาบ่
หมกปลาก็บอกว่าหมกปลาแหม่
โอ้ห่วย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 มันมันบ่ใส่เด้นี่
ห่วย กินน้ำกันมาเดียวนี่
อ่า
บ่ขอไปกินผู้เดียวได้บ่ <laughs>
เอาพี่น้อง
อันนี้ไอเอ็ดครับไอเอ็ดนี่ไออัน
สวัสดีครับพี่น้อง
พี่น้องสยองขวัญครับพี่น้อง
หมดเลย
ครับพี่น้องเว้าเนาะหัวมันกันคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ
ครับผม
มื้อนี้อยู่กับพวกเฮาคือเก่าทางนี้ก๊อตหั่นศพครับวันนี้ก๊อตหั่นศพก็มาในเมนูอะไรนะ
ปลาต้ม
ปลาต้มบ่
ปลาต้มปลาหมออยู่เสือว่าก่อน
อ่าปลา อันนี้แท็กแซกแตกเพิ่งมาครับเพิ่งไปขออนุญาตเมียมานะครับ
ไม่ได้ขอครับ
ไม่ได้ขอใช่ไหมมาเอง
ใช่
นี่ครับพี่น้องต้มปลาครับทั้งนี้ต้มปลาใส่
อันนอนอยู่ใครเนี่ย
สมุนไพรปุ่น
ผู้ใส่เบิร์ม
อันนี้พี่ปุ๊ระเบิดขวดนะครับ
ผู้ระเบิดหัวครับ
ครับเงินบาท
หันหน้ามองกล้องหน่อยนู่น
ไม่เห็นเลยพี่
โอเคครับ
คนไปไล่คนก็ไม่เห็นเลย
พอหลานหมอสบีนวะ
เราควบเอาเลยวะ
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮามึงดูกองไฟอยู่ข้างหลัง
เออกล่องไฟครับ
ลมหนาวกำลังมาครับ
จานจาน
โอ้ย
เอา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 บรรยากาศกับเสียงเพลงให้มันเข้ากับบรรยากาศดิเอาเอาเพลงไหน
บ่ให้เบิ่งเด้อว่าเฮ็ดจังได
เฮ้ยอย่างเนาะ
ผู้ใดอยากรู้ต้องติดตามครับ
อันเด้อยู่ข้างนั้น
ติดตามด้วยครับ
เบิ่งไว้ก่อน
ติดตามเราก็ต้องตามติดนะครับ
ทอดอย่างแห้งเมื่อเห็นปองแปงเจ้าเคยทา
บรรยากาศคือจังบ้านนอกครับเพราะว่า
กาดหน้าเสียตัวครับ
พวกเราทุกคนนี่ก็มาจากบ้านนอกนะครับพี่น้องมาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองกรุงนี่เห็นบ่นี่
แป้งหอม
อันนี้อยู่อยู่กรุงเทพนะครับนี่
เย็นเลยใจเย็น
บรรยากาศกรุงเทพแต่ว่า
อายคนนี้
เฮาก็สร้างบรรยากาศให้มันคือบ้านเฮานะครับมันค่อยสิบ่ได้คิดฮอดบ้านปานใด
น้ำแล้วเอามาทาหา
เลิกงานมาวันศุกร์ก็ปาร์ตี้กันจักหน่อยนะครับตามภาษาเนาะของลูกอีสานเอาลองดังๆนะเพลง
คือครับมึงหันซ่อมซิ
ซ้ำซื่อป่ะคันผู้ใดเห็นเล่าแล้วนี่ฮู้จักเล่าก็ทักทายมาหาเล่าเด้อครับเล่านั่งห้องไห้อยู่ซุมื้อท่านนำหาเมียท่านว่าเมียถิ่มเมียปลา
ครับผม สวัสดีครับ มันป่าเพราะเรื่องหยังก็อยากถามกันนะครับผมคือทำตัวดีอยู่
<laughs> เออ เออแม่นบ่
อยากได้จักอยากได้จักสองสามเที่ยผมเคย
เออ
ให้อยู่ดอกไม้ก็ได้สองสามเที่ยก็ได้
ไม่ สามสองสามดอกว่ะ <laughs>
อืม สองสามดอกพุ่นเด้
เออเป็นหยังคือ
จักเป็นจังไดลูกเมียก็ได้
เออ เป็นหยังคือปลาคือทิ่ม
ลูกเข้าใจอยู่ตาเมียที่บ่เข้าใจตาอยู่นี่นะครับว่าอยู่แถวๆพุ่นละ
ถ้าจะพูดแล้วเนาะคันพบพ่อพบเห็นก็
ทั้ง ทั้งมือทับแรงครับ
ทักทายก็ ส่งซิกมาหาเราแหน่เออเราเหงาว่าซั่นว่า
ครับผม เหงาหลายผู้ใดกัน มันกะ คันคิดว่า
เออ
เขาบ่แม่นคู่เฮาเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ฮักแพงแฮงคือเก่าล่ะ
<laughs> ยังคือเก่าเนาะยังคิดฮอดอยู่
อือ ครับคิดฮอดอยู่
เอ อ
สักมื้อดอกครับเดี๋ยวเห็นหน้ากันจ๊ะๆสิได้อันนี้
อืม อืมสิได้เว้ากันเนาะ
อืม
<laughs> ครับพี่น้อง
ที่บ้านทำทางก็ไปว่าไป
อยู่บนี่ครับบรรยากาศตอนแลงนะครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงยังเลิกงานครับนี่อยู่กรุงเทพแล้วครับนี่
เดียวเดียวได้ในท้องเรือ
บรรยากาศใน เมืองกรุงนะครับ แต่ว่า
ลมพัดลมเพ
พวกเราลูกอีสานนะครับ
มา
มาทำบรรยากาศให้เหมือนกับอยู่บ้านเรานะครับ
แค่ค้อนไม้ไม่มีทิศทา
นี่ครับ
ง
บรรยากาศมันเหมือนไม่เหมือนก็อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อกำลังยุ่งอีโป้ให้
เอาดิ เออไอซอรอดสีก็แล้วครับไอซอคนคนคนคุยใหญ่นะครับ
มองตัวเองไปเงาเงา
บรรยากาศกำลังเย็นครับพี่น้อง
บางคืนเหน็บหนาวจนใจจะพัง
ก่อกองไฟอูเมาแล้วก็พากันนอนคนละอูนะเห็นบ่นั่น
ไม่เหลือความหวัง
จองกันแล้วครับ
อะไร เลย
จากน้อยเขาก็เฮ็ดกับข้าวกินน้ำกันอยู่นี่แหละครับพี่น้อง
เอ้ย
ครับผม
สีเห็นไหมสีเห็นไหม
สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ